IDL Hospital เปิดตัวพรีเซนเตอร์สวยโลกตะลึง นิวเคลียร์ พร้อมชวน 2 นักแสดง โฟกัส – แน็ก เผยเคล็ดลับออร่า เรียกได้ว่าเปิดตัวกันแบบฉ่ำๆ เผยโฉมพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ IDL Hospital ที่ได้คุณแม่สาวสวยสุดฮอตอย่างนิวเคลียร์ หรรษา จึงวิวัฒนาวงศ์มาการันตีความเป๊ะ ปัง ด้านความสวยความงาม ครบจบในที่เดียวของโรงพยาบาลแห่งนี้ ภายในงานคุณหมออ้น-ฉัตรพล คงเฟื่องฟุ้ง แพทย์ผู้บริหารโรงพยาบาล IDL และคุณภาพิมณ คงเฟื่องฟุ้ง ผู้บริหารโรงพยาบาล IDL ยังได้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษบอกต่อเอาใจคนที่สนใจในด้านความงามต่างๆ แบบไอดอลที่มีเฉพาะงานนี้เท่านั้นค่ะ
เดือนละเปิดทำการมา3-4 เดือน แต่ว่าไม่ได้มีวันเปิดเป็นทางการสักทีก็ถือวันนี้นะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เป็นการ opening เป็นการสัมมนาด้วย เป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยให้รู้ว่าโอเค ตอนเนี้ยที่เนี้ยตรงเนี้ยโรงพยาบาล IDL นะฮะเปิดทำการแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ที่ผ่านมาเราไม่ได้โฆษณาอะไรสักเท่าไหร่ หมอก็พูดของหมอไปคนเดียวนะฮะแต่ก็ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดี มีอะไรไหมคุณกิ่ง
อืม
มีอะไร
ความครบวงจรในโรงพยาบาลมีอะไรบ้างครับ
โรงพยาบาลเรามันเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมอะนะครับ คือความแตกต่างระหว่างโรงพยาบาลกับคลินิกก็คือว่าเราสามารถที่จะรับคนไข้เป็นคนไข้ในไว้ได้ คือ admit ได้นะ คือปกติผ่าตัดเนี่ย โดยเฉพาะผ่าตัดใหญ่เนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ยหลังผ่าตัดเราควรจะนอนพักที่โรงพยาบาล อันนี้คือหลักการอยู่แล้ว แต่ที่เราทำกันอยู่ที่ผ่านมานะฮะ หลาย ๆ ที่คือผ่าตัดใหญ่ดมยาสลบปุ๊บปล่อยกลับบ้านทันที หมายความว่ามีปัญหาไม่ใช่มีปัญหา มีโอกาสที่จะมีปัญหาได้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะงั้นถ้าเราจะลดเปอร์เซ็นต์โอกาสมีปัญหาเนี่ยหมอคิดว่าการผ่าตัดใหญ่ การผ่าตัดที่ต้องใช้เวลานานอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะควรจะทำใน โรงพยาบาล มันจะช่วยลดปัญหาลดความเสี่ยงได้มากที่สุดนะครับ
อืม
โอเคประมาณนี้
ส่วนมากคนจะมาทำอะไรครับในยุคนี้ในพศนี้
มันเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าของเรามันทำทั้งตัวทำทั้งหน้าแล้วก็body ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เปอร์เซ็นต์นะที่เปอร์เซ็นต์คือเป็นการดึงหน้าเป็นหลัก ดึงหน้าย้อนวัยนะครับรองลงไปคือการเสริมหน้าอกนะ เสริมหน้าอกแล้วก็รองลงไปอีกก็คือการทำจมูก ทำจมูกแก้จมูก ตาสองชั้นอะไรพวกนี้ แล้วก็รองลงไปอีกดูดไขมัน ดูดไขมันตัดหนังหน้าท้องพวกนี้ แล้วก็มีเรื่องปรับโครงหน้าครับ ใช่ใช่
แล้วก็ยกคิ้ว
ยกคิ้วอยู่ในยกคิ้วเราก็มียกคิ้วเราอยู่ในหมวดของการดึงหน้าอยู่แล้วนะครับ ใช่ใช่ แล้วก็มีนอกจากนั้นก็มีบริการที่ไม่เกี่ยวกับการผ่าตัด เช่น ก็อย่างที่เรารู้ฮะฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ทั่วไปนะครับ Ulthera Thermage พวกนี้เราก็มีศูนย์ anti aging อยู่ข้างล่างนะก็มีคุณหมอชะลอวัยที่ให้คำปรึกษาอยู่ ใช่
ผมว่าแบบพอด้วยการที่ว่าที่นี่ไม่เหมือนคลินิกเล็กๆแล้วนะเป็นเหมือนโรงพยาบาลที่แบบใหญ่ๆนี่ก็มีความหนึ่งเรารู้สึกมีความสบายใจถ้าสมมติว่าเราจะเข้ามาใช้บริการใช่ไหมครับผม
ใช่
แล้วก็ดูแล้วคือแบบครอบคลุมจริงๆนะครับผมมีทำทุกอย่างจริงๆเลยด้วยอะไรเงี้ยคือถ้าใครอยากเข้ามาสวยหล่อเนี่ยเขามีแบบว่าจัดการให้คุณได้ทั้งตัวเลยอ่ะใช่แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนด้วยครับผม
อืม อย่างคุณแน็กในวัยเลข3อย่างเงี้ยคุณแน็กก็ต้องเติมเพิ่มหรือว่า
ครับผม เนี่ยผมเนี่ยเสร็จเนี่ยผมจะลองไป drip วิตามินดูบ้างนะฮะเขาบอกว่ามันทำให้สุขภาพเราถ้าแบบพักผ่อนน้อยใช่ไหมไม่ค่อยได้หลับไม่ได้นอนหรือแบบทำงานแบบหนักๆอะไรเงี้ยอาจจะช่วยให้แบบว่าร่างกายมันแบบรู้สึกเป็นยังไงนะครับ
สดชื่นขึ้นใช
สดชื่นขึ้นอะไรเงี้ย
่
ไม่ป่วยไม่ป่วย
ครับ ใช่ฮะ
โฟกัส โฟกัสค่ะ เป็นไงบ้างกับ
ก็จริงๆเล็งไว้หลายอย่างเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านมากๆ
อืม
แล้วก็ยังละแวกนี้ก็ยังไม่เห็นมีโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมอยู่ในละแวกนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วพอมันเป็นขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาลแล้วมันก็ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็คือหายห่วงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ วางแผนไว้หลายอย่างค่ะ ก็เดี๋ยวฝากคุณหมอด้วยแล้วกันค่ะ
ก็คือใครที่มองหาที่ศัลยกรรมอยู่หรือว่าไม่ศัลยกรรมก็ได้ฉีดต่างๆนานานี่แหละคือถ้าหาที่ที่มีความจริงใจอันนี้เราพูดก่อนเลยว่าเราดำเนินธุรกิจนี้เนี่ยหมอเป็นเจ้าของเองเพราะฉะนั้นหมอจะบอกว่าถ้าหมอเป็นเจ้าของเองเนี่ยนะส่วนใหญ่เราจะไม่ได้เอาคำว่ากำไรนำไปก่อน เรามีคำว่าเอาพูดง่ายๆมีคำว่าจรรยาบรรณค้ำคออยู่นะเพราะเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาเงินมาเป็นตัวหลักได้กำไรมันก็ต้องมีแต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะเอาเงินมาเป็นทุกอย่างนะครับส่วนใหญ่เราจะเลือกสิ่งที่มันถูกต้องก่อน ถูกต้องแล้วก็ไม่ไปในทางที่สาย dark จนเกินไปเราจะเห็นว่าธุรกิจประเภทนี้ตอนนี้ผู้เล่นมีเยอะนะผู้เล่นมีเยอะแล้วก็ทำให้มีการลดต้นทุนมีการใช้ยาปลอมบ้าง ศัลยกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานบ้างเราพยายามที่จะไม่ทำในสิ่งเหล่านั้นเลยที่ผ่านมาเราเชื่อว่าความจริงใจต่อคนไข้เนี่ย การรักษาที่เป็นตามมาตรฐานของ คนประกอบวิชาชีพเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ธุรกิจนี้มันยั่งยืนนะครับเพราะงั้นเนี่ย สุดท้ายถ้าเราทำดีฮะก็มีการบอกปากต่อปากไปเองเราไม่จำเป็นต้อง ไปทำการตลาดไปทุ่มงบการตลาดอะไรมากมาย หมอยังไม่เคยเสียเงินค่ายิงแอด Facebook เลยสักบาทจนถึงทุกวันนี้นะ จนสร้างเป็นโรงพยาบาลได้นะครับเพราะว่าหมอเชื่อว่า มันก็ใช้ความจริงใจเขาว่าใช้ result ใช้คุณภาพการรักษามาให้คนไข้เป็นตัวนำนะครับประมาณนี้